ดีค่ะ เอาใจสายครอบครัวนะคะ วันนี้กับ TOYOTA Veloz นะคะ รถยนต์ เจ็ด ที่นั่งนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรุ่น Smart ค่ะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เป็นสี silver ค่ะ ถ้าเป็นสีขาวมุกนะคะ จะเพิ่มเงินอีก เจ็ดพัน บาทค่ะ สำหรับสายครอบครัวที่ชอบรถเจ็ดที่นั่งนะคะเปิ้ลแนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ ราคาไม่ถึงล้านนะคะ คันนี้เป็นรุ่น Smart อ่า จะมีกล้องมองภาพถอยหลังให้นะคะ รุ่นนี้ แต่ว่าจะยังไม่มีกล้องมองรอบคัน ถ้าเป็นกล้องมองรอบคันเนี่ยจะมีอยู่ในเกรดรุ่น อ่า รุ่นพรีเมียมนะคะ อันนี้ภายในนะคะ สำหรับตอนนี้เบาะแถวที่สามพับอยู่นะคะ ตอนนี้เป็นเบาะแถวสองนะคะ กับแถวแรก เบาะที่แถวที่สามพับอยู่ นะลูกค้าสังเกตแอร์ด้านหลังนะคะ สำหรับคนที่คิดว่าแอร์จะไม่เย็น รถคันนี้บอกเลยว่าแอร์เย็นมาก ภายในด้านหลังรับรองว่าไม่ร้อนค่ะ